พาเดินชมงาน Big Motor Sale นะครับจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาในฮอหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งศูนย์สี่นะครับเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับเดี๋ยวเราพากันไปดูนะครับว่าในงานเนี่ยมีบูธอะไรบ้างปีนี้มาทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับอย่างที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะครับก็คือตัว Yaris Ativ เอช อี วี นะครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้อย่างเป็นทางการแล้วก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวเป็นแบบประชาชนทั่วไปที่สามารถดูรถได้ในงานนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดีกว่านะครับว่าในงานมีอะไรบ้างนะครับ ก็ปีนี้นะครับงานเขาจัดงานเขาจัดเป็นปีที่ สิบสอง แล้วนะครับสำหรับงาน Big Motor Sale นะครับก็จะมีอีเวนต์ต่างๆอย่างที่อยู่ข้างหลังนะครับเมื่อกี้ที่เดินมาเนี่ยก็จะมีเวทีกลางก็จะมีกิจกรรมสับสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาอ่าอันนี้มาเจอโซนนี้ก่อนเลยครับโซนมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้ยามาฮ่าแต่ว่าแน่นอนครับ CarOnline เราเลี้ยวขวาครับพามาชมบูธต่างๆก่อนแล้วกันฝั่งรถยนต์แล้วเดี๋ยวฝั่งนี้เราค่อยมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนอกจากรถจักรยานยนต์มี accessory อะไรต่างๆบ้างนะครับอ่า นี่นะครับ ใครๆที่ตามหานะบูธแรกเลยนะ Honda ครับ Honda ตรงนี้เอามาโชว์เนี่ยคือ Honda อี เอ็น วัน ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าล้วนคันแรกนะครับตอนแรกก็ให้เช่านะครับเช่าซื้อแต่ตอนนี้เป็นการจำหน่ายแบบทั่วไปแล้วนะครับก็สามารถแวะมาได้แล้วก็ไฮไลท์ในบูธของ Honda นั่นก็คือตัว Honda Accord นะครับซึ่งมีการเป็น Minor Change นะครับมีการปรับปรุงอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเดี๋ยวเราเดินไปดูนะนะครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้างนะสำหรับตัว Honda นะเดินแบบผ่านๆแล้วเดี๋ยวทำคลิปจ่อให้อีกทีหนึ่งนะว่าในงานเนี่ยมีบูธอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่านี่นะ เอช อาร์ วี ก็มาเรียกว่า line up เข้ามาครบเลยนะ ซี อาร์ วี อี เอช อี วี นะครับเครื่องยนต์ไฮบริดเขานะ นี่ คันสีขาวตรงนี้นะครับเป็นตัว Honda Accord นะครับเป็นตัว อาร์ เอส นะครับมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลากหลายอย่างเลยนะครับนี่นี่ผมมาให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ฟังเสียงเรียกร้องไม่ไหวสุดท้ายมาแล้วครับ เปลี่ยนจาก Lane Watch มานะครับเป็น Blind Spot Blind Spot เข้ามาให้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะนะครับแล้วก็รถมีการเปลี่ยนแปลงเป็น Minor Change นะเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกันดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะถัดมานะครับ ตรงข้างหน้าด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นบูธของ Volvo นะครับ Volvo ก็จะมีตระกูลทั้ง อี เอ็กซ์ เอ็กซ์ ซี ต่างๆรถไฟฟ้ารถไฮบริดอะไรต่างๆนะครับ Plug-in Hybrid ต่างๆมานะอ่ะเราเลี้ยวขวาไปตรงนี้ก่อนนะแล้วค่อยๆดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับนี่นะเขานำทีมโดย Honda Accord อี เอช อี วี นะครับ ถัดมาข้างๆไฟมือผมครับ บูธ Ford ครับแน่นอนครับเขาก็ต้องนำมาด้วยตัว Ranger นะครับแล้วก็มีทั้งตัว Raptor แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวเอ่อ Everest นะครับก็เรียกว่า line up เขามาแล้วก็ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นมีตัวตอนเดี่ยวมาโชว์ด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับนี่นะ อันเนี้ยเขาแต่งโชว์ นะครับเขาแต่งโชว์ไม่รวมชุดแต่งนะว่าแต่งแนวนี้ได้อะไรได้นะครับแล้วก็ฉลองครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีของ Ford ตอนนี้ก็มีโปรแกรมช่วยผ่อน ยี่สิบเก้า เดือนนะครับ อ่า เปิดตัวใหม่ เอ็ม จี เนี่ยมีเวอร์ชันพิเศษเปิดตัวใหม่เป็น line up เพิ่มเติมนะอย่างตัว เอ็ม จี สาม ตัวนี้ Hybrid Plus นะครับตัวนี้เป็น Limited Edition นะมีแค่ ยี่สิบ คันนะครับเป็น Gymkhana นะครับอันนี้เข้ามาแล้วก็นี่เพิ่งฉลองความสำเร็จนะครับยอดเติบโตขึ้นจากปีก่อนมานะครับ Year to date เนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นยอดจำหน่ายรถไฟฟ้าล้วนนะครับอันดับหนึ่งในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในงานนะครับก็ยังมีทั้ง Maxus ไนน์ Maxus เซเว่น ซึ่งมีการประกาศราคาใหม่นะเราเดี๋ยวค่อยมาดูแล้วก็ตัวนี้ครับ เอ็ม จี เอส ห้า อี วี นะครับเพิ่มรุ่นย่อยเข้าใหม่รุ่นย่อยใหม่เข้ามาก็คือตัว D plus นะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ต่างๆอะไรแล้วก็ตัดออปชันบางอย่างออกไปราคาก็ย่อมเยาลงมานะอย่างตัวที่เป็นตัว X กับตัว V จะได้หลังคา Panoramic Glass Roof นะครับเบาะหนังแต่ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปตัว V เนี่ยจะเป็นเบาะเจาะรูนะครับอันนี้ก็มาด้านหลังตรงนั้นมี อี พี โชว์อยู่นะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยๆเดินไปนะครับก็จะเป็น Maxus ไนน์ ก็เรียกว่า line up เขานำทัพด้วยกลุ่มรถไฟฟ้ารวมถึงตัว ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะครับที่เพิ่มตัวกลางเข้ามาแทรกก็คือตัว Long Range นะครับอันนี้วิ่งได้ไกลมากนะเดี๋ยวพามาชมบูธอีกทีหนึ่งว่าตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างราคาเปิดตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งตัว Maxus ไนน์ Maxus เซเว่น นะครับแล้วก็ตัว ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะอันนี้ก็คือเป็นในบูธ เอ็ม จี นะก็คนสนใจเยอะทีเดียวนะครับตรงนี้ราคา หนึ่งสี่เก้าเก้า นะ ตรงนี้นะครับอ่ะไปกันต่อนะว่าบูธอะไรบ้างนะ นี่ อ่า จีลี่นะจีลี่มาออกงานนี้ด้วยนะครับแต่จีลี่ยังมีรุ่นเดียวอยู่ก่อนที่จะปลายปีจะมี Starwish เข้ามานะครับตรงนี้ก็ อี เอ็กซ์ ห้า นะครับก็จะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ราคาลงมาเหลืออยู่ที่เริ่มต้นที่ แปดเก้าเก้า นะครับแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยอยู่ที่ เก้าแปดเก้า นะจะมีอยู่สองรุ่นนะครับอ๋อขออภัย เจ็ดเก้าเก้า กับ แปดเก้าเก้า นะครับ เจ็ดเก้าเก้า กับ แปดเก้าเก้า ได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะจะมีอยู่สองรุ่นย่อยนะครับเป็นรถที่น่าใช้มากนี่ไปลองขับกันมาแล้วนะครับอ่าแล้วก็ตัวอีกบูธหนึ่งครับ นะค่อยๆมาดูกันนะ XPeng นะครับ XPeng ก็เอา เอ็กซ์ ไนน์ เข้ามาโชว์ด้วยแล้วก็จะมีตัวที่เป็น รุ่นย่อยเพิ่มเติม line up เพิ่มเติมเข้ามานะก็เน้นนะครับ XPeng นี่ก็เน้นเป็นรถพรีเมียมหรูของตัวรถไฟฟ้านะครับ ถัดเข้ามานะ แล้วก็มีนี่เมื่อวานเพิ่งเปิดตัวไปคือตัว จี หก นะครับตัวนี้เป็น Minor Change แล้วเป็นเวอร์ชันขวาด้วยนะครับกระจังหน้าใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ต่างๆราคาก็ย่อมเยาลงมานะครับสำหรับตัว XPeng จี หก นะครับ อ่า นะใครสนใจก็สามารถที่จะแวะเข้ามาชมได้นะครับ นี้แล้วก็นี่รถ premium brand อีกอันหนึ่งนะครับ ระดับ Luxury นะ Porsche หรือ Porsche เนี่ยนะครับ ก็มีมาด้วยนะ Taycan nine one one นะครับ ก็เรียกว่าขน line up มาครบนะ ใครอยากจะได้โปรโมชั่นพิเศษก็ลองเดินเข้ามาดูกันได้นะ อันนี้ก็พากันเดินแบบทัวร์แบบเร็วๆนะครับอ่า ต่อจากบูธของ Porsche นะครับ ฝั่งขวามือติดกับ Porsche นี่ฝั่งขวามือผม นะ ก็เป็นกลุ่ม Millennium Group นะครับ Millennium Auto ก็เป็นผู้แทนจำหน่าย ตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ตัว Mini นะครับ ก็เอา บี เอ็ม ดับเบิลยู มาโชว์กันนี่อย่าง เอ่อ ดี เอ็กซ์ นะครับ ดี ไอ เอ็กซ์ วัน แอล นะครับ เป็นตัว Long Wheelbase นะครับ ฐานล้อยาวขึ้นนะ แล้วก็มีซีรีส์สามที่เป็นตัว M นะครับ เอ็ม สาม นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาครบรวมไปถึงรถไฟฟ้าอย่าง Mini Coupe นะครับ Mini Cooper ขอไปนะลิ้นพันเหลือเกินนะ อันนี้ก็เอามาโชว์ด้วยนะ ก็สามารถมาดูได้นะ ในในบูธนะครับบูธของ บี เอ็ม ดับเบิลยู โดย Millennium Auto นะครับ ถัดมานิดนึงนะ ยอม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 ตรงนี้ Denza นะ Denza ตัว Denza ดี ไนน์ รถตู้เขาแล้วก็ตัวนี้ ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในบ้านเรานะครับ อันนี้ก็เคยรถลอยน้ำ คราวแล้วที่ไปลองนั่งกันอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งถัดมาเดินจนมาสุดนะครับ สุดฮอฝั่งขวามือผมนี่ นะครับ ก็จะมีบูธโลตัสนะครับ อ่าก็มีทั้ง รถไฟฟ้านะที่เป็นซุปเปอร์คาร์ของเขาก็เอามาโชว์มานะครับ ก็สามารถแวะมาดูได้นะ ตรงนี้นะครับ เรียกได้ว่า ให้ความสนใจหลากหลายทีเดียวนะ ตรงนี้ อืม นี่ Mercedes-Benz ปีนี้ก็มีมานะ แต่ว่าเป็น dealer เข้ามานะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเข้ามาดูในงานได้นะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของเอ่อ Benz บี เค เค นะครับ ที่จะเป็นตัวแทนเอาเข้ามา ก็มีทั้ง อี คิว อี อี คิว เอส อะไรต่างๆ เรียกว่า line up ของมาตัว Benz ข้างในก็มีนะ แล้วก็ จอดอยู่ตรงนู้นน่าจะเป็น Maybach นะครับ ไม่ได้เดินเข้าไปนะก็พาดูคร่าวๆแล้วกันนะครับอ่าก็จะเป็นกลุ่ม บี เค เค Group นะครับ บี วาย ดี บี วาย ดี ก็จะมาในกลุ่มของ บี เค เค เหมือนกันนะ เจ้าของเดียวกันนะสองบูธตรงนี้นะครับ เจ้าของเดียวกันนะครับ เป็น บี วาย ดี แล้วก็นี่เลยครับ เพิ่งเปิดตัวไปนะ Seal ห้า ดี เอ็ม ไอ นะ รถ Plug-in Hybrid นะ โอ้ ราคาดีมากแล้วก็ประหยัดมากวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ ในโหมดที่เป็น อี วี นะฮะ Atto สาม อะไรต่างๆ Dolphin ก็ line up เขาครบนะ มีทั้ง Plug-in Hybrid ตัวเครื่องยนต์ที่เป็น ไฟฟ้าอย่างเดียว รถยนต์ที่เป็นไฟฟ้าอย่างเดียว หรือจะเป็นตัว plug-in hybrid อะไรต่างๆ อย่าง Sealion หกอะไรอย่างนี้ มีมาครบนะ มาดู line up ของเขาได้นะ อ่ะมาอีกบ้านหนึ่งนะครับ Zeekr นะครับ เซเว่น เอ็กซ์ นะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปทั้งหมดหลอกมาตอนแรกมี สอง รุ่น ตอนนี้ก็เป็นทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ ก็สามารถมาแวะเวียนชมกันได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะ รถตู้นะครับ ที่เป็นรถตู้แบบ เอ็ม พี วี เลยนะ ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับสำหรับ Zeekr นะครับ แล้วก็ถัดมาครับ ขวามือผมนะนะครับ ขวามือผมตรงนี้ก็จะเป็นบูธของ Toyota ก็เป็นผู้นำในเรื่องของรถยนต์ไฮบริดนะครับ ก็เอาโซนไฮบริดมาโชว์กันเกือบหมดเลยนะ เรียกได้ว่ามาครบนะ Corolla Cross Yaris Cross รวมไปถึงที่อยู่บน stage นะครับ เสียดายว่าอ่าบน stage เนี่ยจะเป็น Yaris Ativ เอช อี วี นะ เสียดายไม่เอา บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ มาโชว์ เพิ่งโชว์ไปในงานเปิดตัวราคาของ Yaris เมื่อวานนี้นะ Yaris Ativ นะ Altis Hybrid เอช อี วี นะ ตัว Zenith นะครับ อะไรต่างๆ อยู่ข้างในด้านนู้นนะเขาเรียกว่า line up ของเขาครบนะ แล้วก็ตรงกลางฮอเลยนะครับ ฝั่งนี้นะ จะเป็นบูธของ Mitsubishi ก็นำทัพโดย X-Force นะครับ X-Force เอช อี วี Xpander นะครับ Xpander Cross นะครับ ที่เป็นตัวรุ่นพิเศษก็คือตัว Play รวมไปถึงตัว Pajero Sport อะไรก็ line up เข้ามาครบนะครับ โปรโมชั่นจัดเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถแวะมาดูได้นะ คนดูรถเยอะมาก เมื่อเช้าเขาบอกว่ายอดจองเปิดไปเมื่อวานเนี้ยนะ แป๊บเดียว Booking ออนไลน์ไป หกร้อย กว่าคันแล้ว วันนี้แป๊บเดียวน่าจะเพิ่มทะลุไปถึง หนึ่งพัน คันได้นะครับ อ่า ถัดมานี่เลยครับ ตัวที่หลายคนรอคอยก็มาแล้วนะสำหรับตัว Serena e-Power นะครับ รอคิวอาจจะนานนิดนึงนะ ต้องรอ Booking นิดนึงนะ ตัวที่เป็น e-Power ผมว่าคุ้มค่ามากกว่า แล้วก็รถนะครับ line up ต่างๆ ก็เน้นในเรื่องของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nissan Kicks นะครับ Almera หรือว่า Navara นะครับ ก็จะมีโปรต่างๆ ก็สามารถที่จะแวะมาดูได้นะครับ อันนี้นะ เออกลับมาตรงนี้ก็เป็น Ford อีกอันหนึ่ง Ford สองฝั่งนะสองฮอเมื่อกี้ดูฮอฝั่งนู้น ก็เน้นนะครับเป็น สี่ ประตูแต่ไม่เอาตัวตัว single cab มานะครับ มีแค่ตัว cab เฉยๆนะ ตัวหัวเดี่ยวไม่เอามา ไม่ได้เอามาโชว์นะ ก็เป็น Ranger นะครับ แล้วก็ตัว Everest นะ อันนี้ก็สามารถวนมาดูกันได้นะครับ อ่า นี่ข้างในมีฟุตอ่าไม่ใช่ food truck ตัว Hilux Champ นะครับ มาแต่งเป็นในเรื่องของ Express Delivery อะไรต่างๆนะครับ ส่งของส่งสินค้าต่างๆ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีพวกเอ่อเกี่ยวเนื่องกับของ Toyota เขาพวก T-Connect Kinto ไลน์ โอ เอ อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ นี่ฝั่งซ้ายนะถัดมานะเรียกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมาเกือบครบทุกค่าย Deepal นะนี่น้องง่วงน้องง่วงลูมินของผมนะครับ เอส ศูนย์ ห้า นะครับ ก็มีด้วยนะ ก็เรียกว่ามาชบมามาครบเลย เอส ศูนย์ ห้า เอส ศูนย์ เจ็ด อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ถัดไปตรงนี้อ่าเดินเดินมาดูกันดีกว่า ว่าต่อจากตัว Deepal มีบูธอะไรอีกนะ เออ โอ้วันนี้วันแรกนะคนแบบคึกคักมากเลยนะ ก็หาบัตรอะไรต่างๆเข้างานนะครับได้อยู่เรื่อยเนี่ย เอส ศูนย์ ห้า มีทั้งเป็น ไฮบริดหรือว่าจะเป็นไฟฟ้าล้วนก็สามารถเลือกได้นะครับก็ลองดูว่าชอบแบบไหนนะก็ตัวพรีเมียมของเขาก็คือตัวอวตารนะครับอวตารสิบเอ็ดนะ ตัวนี้ก็ในงานก็สามารถที่จะมาชมกันได้นะครับตรงนี้ อ่าตัวนี้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของ Volvo นะครับบูธครึ่งหนึ่งเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นเอ่อ used car พูดง่ายๆนะครับของ Volvo นะใครอยากจะได้รถใช้แล้วคุณภาพดีที่มีการคัดมาแล้วนะก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ เจ ห้า เพิ่งเปิดตัวไป นะครับ เจ ห้า เพิ่งเปิดตัวไปของ Omoda Jaecoo ในกลุ่มเดียวกันนะครับก็สามารถมาดูได้ราคานี่ถล่มทลายมากนะตลาดแตกทีเดียวนะสำหรับ เจ ห้า แล้วก็มี เจ เจ็ด เข้ามานะครับตรงนี้ อ่า เป็นไฟฟ้าที่ราคาค่อนข้างจะคุ้มค่ามากตอนนี้นะครับ อืม อ่านี่ Great Wall เขาไม่ให้เรียก Great Wall แล้วเขาเรียก จี ดับเบิลยู เอ็ม ขออภัยนะเขาอยากพยายาม rebrand ใหม่เป็นกลุ่มนะก็มี Ora Good Cat มี Haval นะครับหรือว่าเป็นแทงนะสามร้อยดีเซลนะครับก็อยู่ในบูธด้วยนะครับก็มาดูกันได้นะ ถัดมานะครับจากตรงนี้นะโซนโอมดา Great Wall อ่ะ จี ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะก็ไม่ให้เรียก Great Wall จี ดับเบิลยู เอ็ม ตั้งสติหน่อยนะครับอันนี้มา จี เอ ซี นะครับ เพิ่งเปิดตัวไปเหมือนกันตัวนี้นะเป็น เอ็ม พี วี Full เอ็ม พี วี นะเป็นเครื่องยนต์แบบ Plug-in Hybrid นะครับ เอ็ม แปด นะครับ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฟีเจอร์เต็มเลยนะแล้วก็นั่งสะดวกสบายทีเดียวนะครับ คันเล็กของเขานะครับ ยู ที นะครับ ยู ที แล้วก็ Aion V Aion Y มีการปรับลดราคาลงมารวมไปถึงตัว Hype จี ที เอช ที ตัวนี้นะครับตัวที่เป็นเกาวิงก็มีราคาปรับตัวลงมาด้วยนะครับ ถัดมา
นะคะเดี๋ยววันนี้เราแจ้งกติกากันก่อนดีกว่านะคะว่า
นี่ อันนี้ก็เป็นกลุ่ม รถนำเข้าอิสระนะครับอีตันกรุ๊ปนะครับก็จะมีรถหลากหลายมาก็สามารถมาดูกันได้นะนี่ คลาวคลาว สวยมากนะครับ อีกบูธมาแอบอยู่ตรงนี้เองฮะเกียร์นะครับเกียร์ตอนนี้ก็จะเน้นในกลุ่มของ เอ็ม พี วี นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีรถไฟฟ้าอย่าง อี วี ห้า นะครับ ที่มาเป็นตัวแล้วก็ตัว Carnival นะฮะที่เป็นรถครอบครัวที่หลายๆคนอยากได้นะก็มาดูได้มีหลากหลายแบรนด์ทีเดียวนะแบรนด์หลักๆมากันครบทีเดียวนะครับ โอ เอส เค นะ กลุ่มฝั่งนี้นะครับ โอ เอส เค ก็จะเป็นรถนำเข้าอีกอันหนึ่งนะครับถัดมาสุดขอบเกือบสุดขอบนะครับตรงนี้จะเป็นโซน used car แล้ว นะครับ Mercedes-Benz Certified Pre-owned นะครับตัวนี้ก็จะมาของเป็นกลุ่ม Benz บี เค เค เหมือนกันนะใครอยากได้รถใช้แล้วสภาพดีราคาที่เหมาะสมนะครับก็สามารถมาดูตรงนี้กันได้นะพามาเดินเดินดูกันไป อ่า โซนสุดท้ายตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็กลุ่มของ Millennium Group เขานะ เอ็ม จี ซี Asia ก็จะเป็นรถมือสองนะครับ มีหลากหลายแบรนด์นะ ทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้านนู้นก็มี Honda ที่เห็นอยู่ มี Mercedes-Benz ก็ได้นะ เป็นรถมือสองรวมไปถึง Jeep ด้วยนะ มี Jeep มือสองมาแล้วนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์รถบ้านเศรษฐี นะครับ อันนี้ก็คือเดินงานรอบๆ แล้วก็มีรถแบบรถไฟฟ้าที่ใช้แบบรถกอล์ฟอะอาจจะพูดง่ายๆประมาณนี้นะ ที่เขามาออกบูธกันนะครับ เรามีอะไรกันอีกนะ ค่อยๆเดินกันมาดู โซนต่างๆ ใครอยากได้รถทะเบียนป้ายสวยๆนะครับ โซนโน้นมีนะ ป้ายสวยนะ สามารถมาซื้อกันได้ นะครับ อืม อ่า นี่ พวกพ่วงนะครับ ไว้สำหรับลากรถลากเรือต่างๆ หรือว่าจะเป็น พวกบรรทุกนะครับ อันนี้ก็มาดูได้นะ ก็สามารถออกแบบอะไรต่างๆ มาสามารถลากกันได้นะตรงนี้ อืม มีจักรยานไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ซ้ายมือผม นะ แล้วก็โซนถ้าเกิดเดินเข้ามาในฮอลล์โซนฝั่งซ้าย จะเป็นพวกรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ เดินมาเลี้ยวซ้ายฝั่งตรงนี้นะ พามาดูกันคร่าวๆ ตรงนี้ก็เป็นโซน เค ที เอ็ม นะ มอเตอร์ไซค์จาก เค ที เอ็ม นะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ Royal Enfield นะ Royal Enfield มี Triumph อยู่ทางโน้น นะครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแนวสกูตเตอร์นะ ตรงนี้ อ่าอันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีก ดีโคนะ อันนี้เพิ่งจะเคยเจอ นะครับ ก็ Royal Enfield ก็มี accessory ต่างๆ มี merchandise มีเสื้อ มีหมวกกันน็อกอะไรต่างๆ แล้วก็เป็น ที่ลดราคาด้วยนะ ลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็น Triumph มาดูกันได้นะครับ อืม แล้วก็โซนตรงนี้นะครับ ติดติดกันก็จะเป็นบูธมอเตอร์ไซค์ซูซูกิ นะครับ อันนี้ก็มา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ อ่า เรียกว่า เรียกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมาครบเป็นเกือบทุกค่ายเลยนะตอนนี้ ซูซูกิอะไรก็มีนะครับ อันนี้ บี เอ็ม Motorrad นะ แล้วก็ถัดไปตรงนู้นนะที่เราเดินเจอแรกก็คือยามาฮ่านะครับ มี Harley Davidson ด้วยนะครับกำลังแถลงข่าวคงไม่เข้าไปแล้วนะ เนี่ย Harley Davidson อยู่ตรงนี้ Yamaha บี เอ็ม ดับเบิลยู เรียกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมาครบนะครับ ต่างๆตรงนี้ ก็ย้ำอีกทีนึงนะครับ ก็หาบัตรเข้าชมงานกันได้นะครับ แล้วก็งานมีจนถึงวันสิ้นเดือนนี้นะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับ ก็สามารถมาดูได้ มีกิจกรรมอะไรต่างๆ มีของแจกอะไรต่างๆ ก็สามารถแวะมาดูได้ ฝากไปด้วยแล้วกันครับ งาน Big Motor Sale ปีนี้ครับ จัดเป็นปีที่ สิบสอง แล้วครับ